ท้าทายครึ่งชั่วโมงแล้วพี่โรคจิตกับเรื่องอะไรพวกเนี้ย กูต้องทำให้ได้นะกูรู้สึกว่ามันแล้วพอเข้าไปเมื่อกี้โล่งเลยเหมือนเสร็จอะ <laughs> หรือฝั่งน้ำมันก็ได้ฝั่งปั๊มน้ำมันเอ้ยไม่ต้องไม่ต้องปั๊มน้ำมันแม่งเดี๋ยวเจ็บขึ้นไปตรงเนี้ยเอาขึ้นไปเลยแล้วก็ แล้วก็ออกขวาหน่อยนึง ชืบแล้วก็ประกบปิดไว้ใช่ใช่ที่เดิมก่อน
ที่เดิมมันนะนะ แล้วเราจะออกไม่ได้
อืมเดี๋ยวนะขอขอขอทดลองการ อุ๊ย
แล้วดาก็กระโดดออก
ใช่ ออกได้แฮมแต่ว่าแฮมจอดไปเลยแฮมเข้ามาก่อนเดี๋ยวอยากให้แฮมลอง แฮมอาจจะทำได้ตรงนี้
แล้วรู้นก นกเคยเข้าไปกับร้านแล้วนะ
ไม่ใช่หมายถึงว่าอยากให้แฮมลองอันเนี้ย แฮมแฮมขึ้นไปบนถังน้ำมันน่ะ และแฮมสไลด์ขึ้นไปบนนั้นน่ะ ไอวิทย์ทำได้กับไอ้นันน่ะทำไงอ่ะเข้าไปในนั้นแล้วมันจะเปิดประตูเข้าได้ มันบอกว่ามีสองทางอ่ะไอ้นันน่ะไปหาทางอื่นที่จะเข้าไป ไอ้นันมันเอาจากไหนมาวะมันกระโดดจากจากตรงนี้เลยมั้งเนี่ยเดี๋ยวนะ ก็เผื่อไอ้นันกระโดดจากตรงขอบนี้ มันกระโดดยังไงโดยที่วิ่งนิดเดียวเหรอ เห็นป่ะมันมันไม่ได้เป็นวิ่ง วิ่งแล้วสไลด์ไอ้วิทย์ทำไงวะ วิ่งแล้วสไลด์ทำไงวะไอ้วิทย์มันทำไงวะ วิ่งแล้วสไลด์แล้วแม่งขึ้นไปบนนั้นเลยอ่ะ ทำไงอ่ะ มันเก่งจังวะ ส่วนไอ้นันเนี่ยขอบนี้เลยขอบราวแล้วกระโดดข้ามไปเลย มันใช้ขอบนี้ขอบไหนไม่รู้อ่ะกระโดดข้ามไปเลย
นี่ไงดาแค่นี้
เออแล้วเราเราก็วิ่งข้างบนเหรอแฮมแล้วลองวิ่งแล้วสไลด์ขึ้นไปดิวิ่งแล้วสไลด์ขึ้นไป
สไลด์ไปไหน
สไลด์บนนู้น ต้องขึ้นเข้าไปในนั้นนะถึงจะเข้าไปในบ้านได้ หรือแฮมลองจากบนนั้นแล้ววิ่งวิ่งเข้าไปสไลด์ได้ไหม วิ่งแล้วก็สไลด์เข้าไปในนั้น ไป ได้ปะ เฮ้ย เชี่ย
แค่นี้เองโธ
เซตเค ของจริง
นี่ดา
A few moments later.
ยากกว่าเอาไม้บูทเพื่อนอีกยากกว่าเอาไม้บูทเพื่อนอีกอันเนี้ยบอกเลย
ยากยากจริง
ยากยากกว่าเอาไม้บูทเพื่อนอีก
ไม่ได้แล้วพี่
ไม่ตอนนี้มันไม่กระโดดแล้วด้วยของพี่อะตอนนี้มันแปลกๆว่ะ
ดาต้องกด spacebar ย้ำๆนะ
อืม ไอ้เก้งจะได้แล้วไอ้เก้งได้แล้วอะ
เอ๊ะได้แล้ว
ไอ้เชี่ยแล้วกูไม่ได้คนเดียวจริงเหรอวะ
ลูกก็บอกดาไปแล้วแต่ดายังมาไม่ถึงสีเขียวเลยสภาพ เอาเอาเอา
ตอนนี้คือกระโดดยังไม่ได้เลยดีกว่าตอนขึ้นไปแล้วมันไม่ยอมกระโดดอ่ะ
ถ้ากด spacebar ย้ำๆนะ เฮ้ยนิดเดียวนิดเดียว
จริงเหรอ
มีแบบระเบิดบ้านดาราไหม
กด A เป็น R เป็นปั๊มเรียบร้อยกูกูโลก เมื่อกี้เหรอเมื่อกี้คือจะได้แล้วเหรอ กูไม่ยอมอ่ะเอาดิกูไม่ได้กูไม่ยอมกูไม่ยอม เอ้ย
เห็นไหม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 
สุดยอดเย้
เออพี่
ใช้ใช้บ้านเขาให้เต็มที่เดี๋ยวดูเปลี่ยนชุดสิ โอเคโอเค ไม่แล้วเราก็ทำแบบว่าเราปาร์ตี้ในบ้านดารา ถ่ายรูปลงไปโชว์ไปเลย มาพี่รักคนแรก อ้าว
ลูกกระโดดไปไหนอ่ะ ลูกกระโดดมาตรงเสาเขียวอ่ะ เสาเขียวกระโดดกระโดดแล้วก็เล็งให้ให้หน้ามัน ให้หน้ามันมาหากระจกหน่อยอ่ะลุง
เสียงมันจะเป็นอย่างเงี้ยเสียงมันจะเป็นอย่างเงี้ยสามอันน่ะ เฮ้ยเฮ้ยอย่าลงไอ้เชี่ย
โอ้ยาวนะบอกเลยว่ายาวเลย
กูขึ้นอยู่ครึ่งชั่วโมงเมื่อกี้ไอ้เชี่ย ครึ่งชั่วโม
เนี่ยลุง
ง โอ้ my god โอ้ my god โอ้ my เดี๋ยวลองบอกเลยว่ายากกว่าบูธเพื่อนอีกผมทำอยู่ครึ่งชั่วโมง
ลุงขึ้นเสายาวก่อน
ไม่ไม่ไปไปขึ้นจากรถข้างนอกง่ายกว่าครับ ไปไปขึ้นจากรถข้างนอกแล้วขึ้นเสาดำนิดเดียวนิดเดียวแล้วก็ยืนข้างๆเสาดำแล้วก็โดดแล้วก็ทำเสียงเสียงประมาณเนี้ย
ลุงตายแน่ ต้องนับเป็นมุมมองที่หนึ่งก่อน
หุย เฮ้ยเฮ้ยเหมือนจะได้ว่ะ เหมือนต้องย้ำด้วยอารมณ์ว่ะ
เฮ้ยอุ้ยเอา
ไปต่อแถวไปต่อแถว
เดี๋ยวเดี๋ยวขอมุมมองที่หนึ่งปั๊บแล้วหันมาทางขวาหน่อยหนึ่งปึ๊บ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 
ไปอีกนะไปอีกหน่อยไปอีกหน่อย อีกนิดนึงพอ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 
อ๋อต้องเดินบนสะพานอันนี้เหรอ
ไม่รู้
น้ามุมมองที่หนึ่งกลับมา
แล้วหันให้ตรงกระจก
แล้วดาก็เล็ง กระโดดย้ำๆนะดา
ไอ้เหี้ย
เอาละ
กูยิดเลย
เอาละ
เอาละ เอาแล้วศึกชิงพื้นที่ไอ้เหี้ยศึกชิงพื้นที่ไอ้บรรดายืนนิ่งๆก็แค้นอยู่แล้วเอาละเอาละแล้วดันกันเองแล้วดันกันเองด้วยตรงนี้
เอาขามันมาแตะไอ้เสาเขียวให้ได้ลุงแล้วก็กระโดดทีเพื่อไปที่กระจก
เออมันมีเสาเขียวที่พื้นเห็นปะ
อ๋อแค่กระโดดถึงเสาเขียว
ใช่ลุงรักกันนั่นแหละ
ใช่ใช่แล้วแล้วพี่ก็กด
นิดเดียวนิดเดียว
A
ลุงก็กระโดดย้ำๆมา
โอ้โห เนี่ยกูเติมน้ำมันตลอดเลยกูกด E กดอะไรเต็มไปหมดเลยโดดเข้ามาแล้วเติมน้ำมันตลอดเลย
เนี่ยเพื่ออะไรก็ไม่รู้เนี่ยเพื่ออะไรวะอยาก
เอ้ยมันท้าทายมันท้าทายนิดนึง
ใช่เหรอ
เออท้าทายครึ่งชั่วโมงแล้วพี่โรคจิตกับเรื่องอะไรพวกเนี้ย กูต้องทำให้ได้นะกูรู้สึกว่ามันแล้วพอเข้าไปเมื่อกี้โล่งเลยเหมือนเสร็จอะ
เหมือนเส้น
<laughs> เหมือนแบบโอ้แต่เมื่อกี้น่ะเสือกกระโดดลงมา
ไม่
กะจะแบบลงลง stream ไปกูจะมาโดดคนเดียวจนแล้วเป็นได้แบบเซียนๆน่ะคิดดูแล้วกัน
ลุงนะต้องเอาขาแตะสีเขียวก่อน
เฮ้ย
อ๋อแล้วมองมา
ไกลไปไกลไปพี่รักตรงนั้นน่ะไกลไป มันโดดไม่ถึง เฮ้ยเฮ้ย
ไม่ได้อะไร ไอเจมมีที่แซงกูมึง รอต่อคิว
เฮ้ย อะไรวะ
อ้าวน่าเสริมหน้าเวรกรรม
<laughs> ไป
ไปพี่เจมส์
ไหนลองดูดิเนี่ย อ๋อมีคิวแบบปึ๊บปึ๊บปึ๊บจัดแค่
เย
เย้้เนี่ยแม่ง
นิดนึงนิดนึง
เสร็จไวว่ะ
เย้
เอ้ยไอเชี่ยเอาละเอาละไม่ใช่ละไม่ใช่ละนะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะแสดงว่าสุเอ๊ะยังไงนะ
ได้
ได้หนูเปิดเพลงที่ไม่ติดลิขสิทธิ์ได้ไหม
ได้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 ลองสิ
ได้
เฮ้ยเนี่ยทำไงวะ
เปิดเพลง cover ให้ฟัง
เอาละเป็นคนเดียวกูที่เสร็จช้าเอ้ยกับพี่รักไงเอ้ย
แค่ขึ้นปั๊มแค่ขึ้นปั๊มตรงนี้ยังขึ้นไม่ได้
เออ
เปลี่ยนชุดได้แต่งทรงผมก็ได้นะ
เอา เสร็จแล้ว
You the fire of my blood.
โยโยโย
You the feel, you the pain, you the only thing I wanna die.
อยู่ตะเปีย เอาละ เนี่ย
พักดาบินก็รู้อยู่
Never knew that I could
เอ้ยจะบินแล้ว เงินดาหายหรือเปล่า เดี๋ยว
so much.
ไม่น่าโดนหรอก อ๋ออ๋อโอเคไอ้เจมไม่เคยเข้าเหรอนี่เปลี่ยนชุดเปลี่ยนชุด
ไม่เป็นชุดหรอ
อ่าอันนี้อันนี้จุด save ชุด อันนี้จุด save ชุดอันนี้
ไหน
save เปลี่ยนอันนี้ save ฝั่งนู้นแต่งหน้า เออ
แล้วแล้วเราจะใส่ชุดยังไงอ่ะ
จ่ายตังไงเจมเอ้ยก็เหมือนร้านร้านเสื้อปกติอ่ะ
อ๋อ
มันคือร้านเสื้อนั่นแหละแล้วฝั่งนี้ก็ที่แต่งหน้า เราไร้กิวตูแต่งหน้าหน่อยไหมเออ
พี่กั๊บไปตีมีดมายังไงเนี่ย
อ้าว
ที่ปากอ่ะ
นารูโตะอะ
ทำไงอ่ะ
คังคุนะเอ้า
ไม่ใช่ที่ตรงนี้เนี่ย
สแตมไง
กี่อันอ่ะ
ก็เมื่อกี้ที่ได้ไพ่มาก็เรียบร้อยไง
ห้าแสน
ห้าแสนเลยเหรอ
มันมีสแตมที่เราได้จากไอ้นี่ไงเนี่ยจำได้เปล่าที่ไม่ได้ใช้เลยอะ
แสน
อ่าอ่าอ่าจำได้
มันใช้สแตมสิบดวง
นั่นแหละ พี่มีอยู่อะ เราเรากีดู แล้วเดี๋ยวใส่ที่หลัง
แล้วผมมีกี่ดวงก็ไม่รู้เนี่ย
นี่ขาดลุง
มัน
ไอ้เก้งไปแล้วเหลือกู
นักแต่คนเดียว
มันให้ไม่ได้มันให้ไม่ได้อยู่แล้วด้วย
คนเดียว
พี่พี่
มันต้อง
ไม่แล้ว
สนใจพี่
เปิดกล่อง
พี่ไปแลกมาไง
เอ้ยพี่รักเหงาอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว
สุ่ม
สนใจ
เดี๋ยว
เปิด
พี่รักหน่อย
ใช่
กล่องสุ่มที่
พี่สนใจพี่รักหน่อย
เหรอ
สยาม
เดี๋ยวพาไปทำเดี๋ยวพาไปทำเนี่ย
โอ
สิบเศษ
สนใจพี่รักหน่อย้พี่
สิบเศษได้หนึ่งสแตม
ห้า
อ้าวพี่รัก้
โอ เยอะมาก
กิวดูกิวดู
ตรงนี้แล้วกันนะ
ไอ้เหี้ยกระดูกกระเดี่ยวมันกระโดดไม่ได้แล้วหมดสังขารแล้วไอ้เหี้ยยอมรับตัวเองดิ
เออกระโดดไม่
มีเวลาพี่รักไม่แน่นะมันอาจจะมีภารกิจขึ้นมา
มัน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 ไม่ใช่อ่ะพี่ทัศน์
ห้าสิบห้าสิบดวงก็ไอ้ห้าสิบ
กระดูกกระเดี่ยวมันมันไม่ได้แล้วอ่ะ
กาชาก็ได้นะ พอพี่ทำได้ไม่เห็นมีสักดวงเหมือนกันเนี่ยตรงนี้กูทำมาครึ่งเกือบชั่วโมงเลยไม่ได้มีอะไรมานะนิ่งๆเลยไม่ได้มีอะไรมานะ แต่อย่าเปิดกระโดดน้ำเงยจบเลยนะที่พยายามกันมาเมื่อกี้ เฮ้ยแต่ถือว่าใช้ได้นะเนี่ยเจมส์
ต้องเดินไปไหนอะใช่ปะ
แค่หนูอ่ะหนูขึ้นได้คนแรกอ่ะ
ไปไปไปทางไกลนิดนึง
เออสุดยอด
นิดนึงนิดนึงนิดนึงโอ้โหพี่ไกลไป
เออ อ่าแล้วพี่มุมมองที่หนึ่งตอนเดินไปมุมมองที่หนึ่งมันจะง่ายขึ้นหน่อยหนึ่งฮะ พี่รัก
ใช่แต่ตอนพี่ที่พี่กระโดดอ่ะพี่กระโดดเป็นมุมมองปกติเลย
เออ สนามเด็กเล่นโฮกาแฟบรีใช่จะโดนสภาไล่ไหม
มุมมองที่หนึ่งพี่รักมุมมองที่หนึ่ง
ต้องมีถ่ายรูปซะหน่อยแล้วมั้งว่าเฮ้ยดาราคนใหม่เว้ย
อ่าพอพอพี่พอพอพอ ชิป W แล้วก็เจ๋งสวย
เอ้ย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 
เฮ้ยอย่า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 
เอ้ยเอ้ยโทษทีโทษทีโทษ
อย่าเห็นไหมผมบอกแล้วมันรู้สึกดีแล้วเราเราก็เหมือนได้เข้ามาดูอะไรเออ
แม่งกูสา ไอ้สุดพี่รักก็แตกไอ้เสร็จพอดี
เนี่ย เออ
โทษทีโทษทีนานหน่อย
เนี่ยดูเจมส์แต่งหน้าเราก็มาเหมือนเหมือนขโมยเครื่องสำอางกันนิดนึง อย่าแก
เราจะโดนอะไรวะ
ฉี่ใส่เตียงได้ป่าวะฉี่ใส่เตียงดาราป่าวะ
ช่างแม่ง โดนก็โดน
มีไหมถ้าฉี่ใส่เตียงให้
ลั่น
P พี่ P E E พี่
ลั่น
เออ
บ้าน
เอออย่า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 
สามสี่หมื่นแล้ววันนี้กูเล่นมัน <laughs> ห้าหกหมื่นแล้ววันนี้เล่นมันเนี่ย